ไอซ์โพสต์ถึงพ่อค่อมครบ1เดือนที่จากไปคิดถึงใจแทบขาดผ่านมาเป็นเวลาเกือบ1เดือนแล้วที่โควิด -19 พรากชีวิตของตลกคนสำคัญในวงการน้าค่อมชวนชื่นซึ่งได้จากไปอย่างสงบตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาด้วยอาการอวัยวะหลายอย่างล้มเหลวและร่างกายไม่ตอบสนองยา 30 เมษายน 2564 เวลา 7:30 น.ไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวโพสต์อินสตาแกรมแจ้งว่าน้าค่อมเสียชีวิตแล้วระบุคุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะแต่สำหรับคนในครอบครัวแล้วถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังคงคิดถึงและทำใจไม่ได้อยู่ดีทุกๆคนในครอบครัวต้องช่วยกันประคองเยียวยาจิตใจของทุกคนให้กลับมาสดใสเหมือนเดิมโดยเฉพาะคุณแม่เอ๋ภรรยาของน้าค่อมโดยล่าสุดไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อมได้โพสต์ถึงพ่อ1เดือนแล้วนะไม่เคยเอาพ่อออกจากหัวได้สักวันสงสัยที่นั่นคงสุขสบายดีแน่เลยไม่วกกลับเข้ามาหาลูกหาเมียในฝันเลยสักวันนะพ่อส่วนหนูคิดถึงพ่อแทบขาดใจรักหลังจากไอซ์ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปทำให้เหล่าบรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก